ไม่ใช่นี่ชื่อวินอันนี้ชื่อวิน คนที่อุ้มโดดลงมาข้างล่าง ไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่คนนี้หลังไอ้ขวาน
ตามมานี่ไอ้ควายตามมานี่ ไปไหนแล้ววะ
ไล่พวกเดียวกันทำเหี้ยอะไรวะนี่วัน อย่างบื้อเลยไม่ใช่นี่โด
ไอ้นี่ใคร
ไอโดไอวิน
กราบสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ผมนัทเองก็ ตอนนี้ก็มาเล่น Dead by กับเพื่อนเป็นแบบว่าแบบซ่อนแอบ นะ นี่ซ่อนแอบนะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมเป็นคน ซ่อนเอ้ยคนหา โอเคเราไปเจอกันในเกม
Sound resumed.
ฮัลโหล
เออ
เออ
เฮ้ยแล้วเมื่อกี้ก็คุยกับใครไว้
มึงฆ่าคนสุดท้ายนะมึงฆ่าคนสุดท้ายได้เลย
ฮะ
ฆ่าคนสุดท้ายได้ปะ
คือ
ฆ่ากูคนสุดท้ายได้ไหม
ทำไมอ่ะ
เอาอย่าอย่าอย่า
ไม่ คนอย่างมึงต้องโดนคนแรก
เออต้องอย่างนี้ดิวะไอ้เหี้ย
กูไม่เคยแกล้งมึงเลยนะแบบไอ้เหี้ย
ตอแหล
ไม่เคยแกล้งหมอมึงเดินมากูน้ำเหี้ยเลย
ไม่ได้หามึงแต่ก็มันแกล้งกูกันแหละกูอยากหาเพื่อนอยู่ด้วย
เดี๋ยวมึงเจอกูไอสัตว์ เอ้ยใครอยู่ใกล้ๆก็เห็นตัวมันก็ช่วยบอกด้วยนะเดี๋ยวกูจะเอามาคนแรกเลย
มึงแกโกรธแค้นอะไรกูนั่นหนากูงงหมดละ
อย่าหา
เค้นฉันโกรธคิดโทษใคร
อย่าง
ทึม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 
เกิดใกล้เพื่อนแม่งเลย ไม่เอาเดืออุ้ยไอ้เหี้ยก็ผิด
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ขอโทษขอโทษ
ต่อไปเอาเป็นใช่ปะ
พัดลมก็หนาวเหลือเกิน
เออขอโทษไอ้เหี้ยกูจะกดเลือกด่านเฉยเลยกูลืมไอ้สัตว์
เอาลานหายง่ายเพื่อน เดี๋ยวกูจะจำ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ว่ากูจะจำไว้ว่าผมมันเป็นอย่างนี้เดี๋ยวกูจำไว้
ด่านโรงพยาบาล
เอาไอ้เหี้ยจุกยาก เฮ้ยแต่ก็แอบเอ้ยแต่ก็แอบนานนะเอาเปล่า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 
เอาดิเอา
เอออันนี้กูขอเรียกนะกูไม่ไอ้นี่นะกูไม่เอา perk เอ้ยกูไม่เอาอะไรเครื่องเส้นไปนะ โอเคนะเพื่อน
โอเคเพื่อนเอาเลยเอาเลย
แล้วมาทอดก็อย่าให้แย่ แย่
อย่าเยอะนะ
จำจำจำแย่แย่แย่
มา ไม่มีอะด่านในนั้นอะไปไหนแล้ววะ
สามีสามีโตสา
ปีตาตีบาตีโบตาบาตาโบตาลา
สา
อาซีมากะ
สามีโดบาดู
โอเอไอโย
เบดา มาชูเบโด
เฮ้ยด่านนั้นหายไปไหนวะไอ้เหี้ย ด่านโรงพยาบาลมันชื่อด่านอะไรวะ
เจซูซาปูซู
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว จืดลิ้ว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 
สวยเพื่อนสวยสวยสวยเพื่อนสวยสวย
สวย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 
ตอนนี้กูจะไม่แกล้งใครตอนนี้ทุกคนอย่าแกล้งกูนะจะไม่แกล้งใคร
ตอน
จะไม่แกล้งใครจริง
โม้ไอ้สัตว์
เมื่อกี้มันก็บอกเนี้ย
โม้ไอ้เหี้ยคนอย่างมึงอะ
เออ พูดอย่างนี้ทุกตา
ไม่
โม้
ไม่จริง
ได้แกล้งใครแต่ในมือถืออะไรเนาะ
ประทัดไอ้เหี้ยรีบวางให้ไวเลยไอ้เหี้ยเขาอยู่กัน3-4
ไม่ถือโอเคโอเค
คนน่ะไอ้เหี้ยว่าย่องมาทำเหี้ยเหรอมาหากูทำไมอะไอ้สัตว์มาวางประทัดไอ้เด็กเหี้ย
คือแม่เด้งเด้ง กูถือนี่ไปก็ได้กุญแจ
ตอแหลไม่ต้องพูด
เอากุญแจไป
กุญแจ3กุญแจ4อะไรเหี้ย พี่กูกลัวเหี้ยกลัววะ
เจมูซามาซูโซเมซาเม
แอตี
นะกูไม่แกล้งใครจริง
ซาโม
ปูตาปู
ตอนนี้ทุกคนอย่าแกล้งกูนะกูอยากเล่นเดียว
ตีปู จะไม่อยู่ใกล้เหี้ยก่อนเป็นอันขาด
เล่นประทัดแล้ว
ไม่แต่ ถ้าพูดถึงอ่ะมึงบอกว่ามึงจะไม่แกล้งใครแต่ก็ไม่ได้แปลว่าคนอื่นเขาจะไม่แกล้งมึง
เออ
ไม่แกล้งใครแล้วอ่ะทำไมทุกคนต้องทำร้ายผมวะ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยมึงอย่าลืมว่าถ้าตามันเอาไงอะ
ตามมันกูเลิกกูไปนอนละ
ตา ตากูก่อนมันมึงอย่าลืมตากูก่อนมัน
เออว่ะใช่ใช่เดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวถ้าตาเดี๋ยวถ้าตา
ตากูด้วยตากูด้วย
ตากูก่อนมันอย่าลืมตากูก่อนมัน
มันเดี๋ยวกูจะเลิกเล่นละ
ไม่เล่นเราเหมือนกันผมงอนพวกคุณอ่ะ
ไอ้กูขอเป็นคนสุดท้ายนะเพราะว่ากูยังไม่ได้ไล่ใครเลย ไปถึงซ่อนแอบอะ
ใช่
เสีย
ไม่เล่น
เสีย
เล่นด้วยหรอก
เสีย
เล่นด้วยหลักเฉย
คุณจะแกล้งผมกันผมไม่พอใจ
ผมไม่ได้แกล้งคุณครับ
คุณไม่แกล้งผมก่อน
ผมแค่บอกจุดที่คุณอยู่ให้ฆาตกร
คุณแกล้งผมก่อน
เสียงหายไอ้เหี้ย
แต่
เซซูซาซิซูซูเมซูมาซูม
ยา เมยา มลายามเมยาอุ้ยด่านนี้เรื่องอย่างชอบเลยเหี้ย
ี
ลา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 
ไอ้ที่ด่านเหี้ยนี่จูอย่างยากเลย
ลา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  ลาลาลามีจุกเด็กด้วยนะด่านเนี้ยมีจุกเด็กเฮ้ยอย่าบล็อกไอ้เหี้ยใครบล็อกไว้บล็อกทำเหี้ยเนี่ย
โอ้ยเหี้ย
เทมเพื่อน
ว่ายเนี่ยไอเนี่ยไอ้เหี้ยก๊อตเดินหลังกูเนี่ย
ตัวไหน
ดูอะ
ไม่ผีมา
เฮ้ยแล้ววิ่งทำไมอ่ะใครวิ่งอ่ะ
ก็มันอยู่กับกูไอ้เหี้ยไม่กูวิ่งหนีได้ไงไรไอ้เหี้ยต้นตีน
<laughs> ไม่ใช่พี่ นี่พี่เหรอ
ไอ้ก๊อตวิ่งมาโอ้ลอกลายเพื่อน
โอ้ยพอ
เอาไอสัตว์
เฮ้ยให้โอกาสเพื่อนหน่อยดิโดให้
มันเจอง่ายจังวะ
ต่อยไงอะต่อย
โอกาสเพื่อนเล่นหน่อยให้
ไม่
ไงอะ
โอกาสเพื่อนเล่นหน่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ปล่อยดิเอาวางดิลงดิลงดิ ลงดิ
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
เออ ลงพ่อมึงดิสัตว์
ไอ้ผัดจะโคตรเหี้ย
อย่านี่ผม
มึงไม่ไล่คนเหี้ยวะโดไม่ไล่คนเหี้ย
เย้ย
มันอยู่ไหนแล้ว
วะโด ไม่รู้ไอ้เหี้ย
มึงดูมันดิ
เอากูหลุดเฉย
แม่ง มึงไปไล่คนดีไม่ไล่คนเหี้ยวะ
มึงดูมันสิมึงดูมันนะมึงดูมัน
อยู่ห้องน้ำสักที่หนึ่งไงไอ้เหี้ย
ที่หนึ่งอะ
อย่างเหี้ยเลยเหี้ยก๊อตอะ
วิ่งหาแบบ เอามาดูกูมาดูกู
เออ
ไอ้เหี้ยก๊อตแอบไอ้เหี้ยก๊อตแอบตู้ไอ้สัส
อะไรอะตู้ไหลใช่เปล่า
แบบตู้ ไอ้ก๊อตอยู่จุดเกิดตอนแรก
พี่วินพี่วินพี่วินอยู่ไหนอ่ะพี่วิน
อยู่ไอ้ก๊อตไอ้ โดใกล้มึงไอ้โดใกล้มึงเลยแต่ใกล้มึงมีคน
พี่วินฮิวให้หน่อยดิ
เดินกลับที่เดิมดิมันเดินกลับที่เดิมดิ
ผมรอด
เดินกลับที่เดิมดิมันอยู่ขอบ map ไอ้เหี้ยก๊อตอะเดินไปกลาง map ละ เจอกูเนี่ยไอ้เหี้ยก๊อตไอ้เด็กเหี้ย
ไม่หรออยากโดน
ทำไมกูเจอไอ้ผีเหี้ยนี่มันอยู่ใกล้กูตลอดเลยวะเย็ดแม่
อยากโดนตีคนแรกก็ไม่เป็นไรเหี้ย
ฮิวหน่อยฮิวหน่อย
จัดให้กูหน่อยตาต่อไปอะ อยากตายไวอะ ตาดำมาโชว์ด้วย อยากจุ๊บผีว่ะ
ไอ้วันตอนยิงซ้าย
แต่จุกได้ไงมึงโดนทีเดียวมึงก็ตายอยู่ดี
ผีตัวต่อไปมันเก่งวะ
เฮ้ยเว้ย อย่าไล่อย่าไล่โดอย่าไล่กูขอแหละกูขอแหละโดกูขอ
ไม่ใช่คนนี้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 
เปิร์มาปะ
ไม่ใช่คนนี้โดไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่คนนี้
ปั่นไฟโชว์หนึ่งเสร็จไป
มันอยู่ไหนวะไอ้อ๋อเชี่ยเผาดิ
ขอบ map ไอ้เหี้ยมึงจะเดินหาขอบ map เลย
ไม่เครื่องระเบิดด้วยอ่ะเครื่องระเบิดดิระเบิดดิระเบิดดิน้องๆระเบิดดิครับปั่น
รอฟังเสียงเครื่องระเบิดเลยเนี่ยมึงไม่ใจอ่ะมึงไม่ใจอ่ะเนี่ยใครวิ่งมาเนี่ยไอ้วินไอ้วินไอ้เหี้ยก๊อตไอ้เหี้ยก๊อต
ไฟโชว์ ปั่นไฟ ปั่นไฟโชว์หนึ่งซิงเกิล
คนเนี้ยไอ้เหี้ย
พับไม้ดิพับไม้ดิเออพับไม้
เออเอาดิ
ปั่นไฟโชว์หนึ่งซิงเกิลดิกู
เขาเด็ดผมกูนะ ไม่สุดเลยวะไอ้ยาอะไรวะ ไปหน่อยดี
คนตายคนแรกพูดคนเยอะงงหมดแล้วเห็นกูป่ะนะ
คนนั้นใครวะไกล
ใช่ก๊อตแต่แหละ
เหี้ยอะไรกูอะไรกูไม่ได้
แมวเด้งเฉย อุ้ยแมวเด้งเฉยไอ้ก๊อตวิ่งนำหน้าไอ้ก๊อตวิ่งนำหน้าไอ้ก๊อตคนไม่เจ็บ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 
สวย
สวยได้ไงวะ
เก่งนะเก่งนะ
ก๊อตคนไม่เจ็บไอ้ก๊อตคนไม่เจ็บ ไอ้ก๊อตคนไม่เจ็บไอ้ก๊อตคนไม่เจ็บกูลืมไปตรงนี้
ทำกูทำไม ปากกู
เอา
ไม่มากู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 
เอาโดมึงหลุดได้ไงไอ้โดยควาย
ไอ้นี่
ว่าไล่อยู่ดีหลุดเฉยเย็ดแม่ โอ้เป็นผีที่โคตรกาก
ทำไมมึงไม่มาเล่นเองวะ
แม่กูอยากเดี๋ยวตากูเดี๋ยวมึงรอดูคนตายคนแรกมึงรอดูชื่ออะไรไอ้เหี้ย
อยากโดนอยากโดนอยากโดนมากอยากโดนมาก
คุณเข้าไป กูอยากฆ่ามึงเหมือนกันไอ้เหี้ย
แล้วใครก็ทำคุยนะไอ้เหี้ย
อย่างเด็กเหี้ยเลย
พี่วินพี่วินพี่วินฮิลลิ่งฮิลลิ่ง
ตามมาตามมาตามมา
ไอ้ก๊อตคนไหนไอ้ก๊อตคนไหน
คนกลางคนกลาง
แล้วคนหลังเขาคนหลังเขาคนหลังที่ตามไปแล้วคนนี้แหละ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 ตามเลยตามเลยตามเลย
มาเราอยู่กันก่อนวันนะ
โอ้วางไม้ไปไม้เกิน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 ไม้หมดแบบแล้วไม้หมดแบบแล้วไปไม้เกิน
คนตายคนแรกกูอยู่ขึ้นนะ
ไปไม้เกินไปไม้เกินไปไม้เกิน
ก๊อตไปไม้หนักเกิน
โอ้ไปไม้เกินไปไม้เกินโดนหลอกไฟนะเอา
เอ้ยพี่
ไปไม้เกินเอาโดนหลอกไฟเอาไปไม้เกิน
ต้องเห็นฆาตกรก่อน
เออเอาไอ้โดรีบทำไมล่ะไอ้เหี้ยผีโง่ ไอ้เหี้ยผีอย่างโง่เลยเขาเดินตรงๆทีเขาไม่โดน
ตุ้งเหน่งตุ้งเหน่งตุ้งเหน่ง
วิ่งตามวิ่งตามรอยวิ่งตามรอยวิ่งตามรอยเอ้า ผีอย่างโง่ไอ้เหี้ยหลุดเฉย เหี้ยเรามึงเป็นผีเป็นไอ้เหี้ยเอ้ามาไล่แค่วินเฉยเลย
โง่เกิน
โง่เกินไอ้เหี้ยไล่อยู่ดีเขาหลุดเฉยแม่ตีก็ตีไม่โดน
ไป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 
กูเลยไม่เป็น
หนักกว่านี้ป่ะอยากโดนหนักกว่านี้ป่ะ
แม่
ไอ้คนที่บอกเก่ง
ไม่ใช่กู
มาเอามาดิเอามาดิน้อง
มันไส้ไอ้เหี้ยกอดไว้โดนก็ตีไม่โดนไอ้ควาย
มันเก่งอ่ะเข้าใจป่ะ เก่งเกิน
เออสวยวันสวยเราได้มุมของเราละ
โอ้ไอ้เหี้ยวันอย่างเหี้ยเลย ผีมาปุ๊บไอ้วันก็ไอ้นี่ปั๊บเลยใช่ปะ ตึ๊บลงแมงล่างไง
ก๊อตไอออฟดูกูพีคดูกูพีค
เออ เอาพี่พับจีเหรอพับจีเหรอพับจีเหรอ พี่ซ้าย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 ซ้าย
เอาใบกูหน่อยเอาใบให้กูหน่อย
ขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้าย ไม่บอกไอ้เหี้ยมึงโง่ไอ้สัตว์ แกบอกให้ไล่ตามตู่ยังตีไม่โดนเลยไอ้เหี้ย
เอ้ยตอนนี้
ตอนอยู่แบบ
อุ้ยออฟออฟมกออฟมก
โอ้ยโอ้ยอย่างเหี้ยเลยไปหาวันดิไปหาวันดิไปหาวันดิไปหาเดี๋ยวมกวันมกวันดิไปหาวันดิไปหาวัน หาวันดิไปหาวันดิ วันไปหาวินดิวัน เฮ้ยเดี๋ยวไปหากันดิ
ตามมาตามมาตามมา
วินทำท่าวินทำท่าดิ ไอ้วันยืนวันยืนวันยืน อย่างเหี้ยเลยเหี้ยนี่ ไม่กินเรียกจิมวะ
ใส่เบลน
ระเบิดระเบิด ว่าวันเนี้ยก็ไม่จบหรอกถ้าโดนผีอะผีอะไรบื้อยิบหายเถอะ
Second floor, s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 econd floor.
เฮ้ยแมวเด้งแมวเด้งแมวเด้ง
เออ
เอ้ยไอ้ก๊อตอยู่พวกมึงนะ
เออรู้หรอ
มาเมื่อไหร่วะ
ใคร นั้นใคร
แมวเด้งแมวเด้งแมวเด้ง
ใครอะ ใครนี่ใคร
พีค
จับเป็นฟิงเกอร์
สแนปสแนปสแนป
ปากไว้ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดเงียบปากไว้เงียบปากไว้
โคตรเหี้ยเลยปลาหินใส่ผมด้วยไอ้สัส
เห็นมาแล้ว เห็นมาแล้ว
ไอ้โดไอ้โด
ตีมัน
ชั้นสองชั้นสองชั้นสอง ใช่นี่เฮียวินอันนี้เฮียวิน คนที่โดดลงมาข้างล่าง ไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่คนนี้หลังหลังไอ้ขวาน
ตามมานี่ไอ้ควายตามมานี่ ไปไหนแล้ววะ
ไอ้มึงไล่พวกเดียวกันทำเฮียอะไรวะนี่วัน อย่างบื้อเลยไม่ใช่นี่โด
เอ้ยนี่ใคร
ไอโดไอวินไอวิน
Come to me.
ไอวินไอวินเออนี่แหละไปหา
Come to
ตามตามไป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 
ต้องนู่นต้องนู่นต้องนู่นไปไรต่อเอาต้องนู่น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 
ตามไป วินไอวินไปหาตามไอวินไอวินนี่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 ตาม
ตรงนี้
ตามวินตามวินนี่
ตรงนี้ตรงนี้อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
อย่างเหี้ยเลยไอ้แบบ
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้กูวิ่งกูวิ่งกูวิ่งนี่มากูวิ่งนี่มากูวิ่งนี่มากูไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยวกูวิ่งนี่มา
บล็อกมันดิบล็อกมันดิบล็อกมันดิ ถ้าใคร
โอ้ my god
มันนะ
กูขอโทษกูขอโทษ
เอาไม้ใส่เฉย
โอ้ยไอ้ให้มันไล่ก่อนแล้วบอกมาใส่มันเนี่ย
ตามมานี่ตามมานี่
อยู่กลาง map อยู่กลาง map แล้วไปกลาง map ดิไปกลาง map ดิ
ไปไหนแล้ววะ
ผียาลุดผียาลุด
กูอยู่นี่กูอยู่นี่
ตามตามตาม ไอ้เหี้ยขนาดให้คนไล่ตามอย่างบื้อเลยยังตีเหี้ยมันไม่ได้เลยเหี้ยโคตรโง่เลยสัตว์
ตามกูมาตามกูมาวิ่งวิ่งออกขวาไปวิ่งออกขวาไปอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
ตรงเลย
เห็นไหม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 
มันลา
อยู่ตรงนู่นอยู่ตรงนู่นอยู่ตรงนู่น อยู่ตรงนี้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 
คนนี้เลยคนนี้เลยคนนี้เลยจะยังวนไม้กลับมาเลย พี่หลบไปเออนั่นแหละบล็อกไว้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  มึงบล็อกผีน้ำเหี้ยอะไรอ่ะบล็อกคนดิ
โอ้ยบอกไม่ติดวัดวัดวัด
ตีตีตีคนนี้ไอ้
แล้วตีผมไว้อะแล้ว
ตีผิดตัวตีผิดตัวตีผิดตัว
ควายคนไม่เจ็บนี้ไอ้
โดนไปนู่นแล้ว
คนไหนวะ
โง่ เออนั่นแหละตายไปเยโดไอ้ก๊อตตายไปควายตีเลยตีเลยตีตีล่วงตีล่วง
นี่ไง ตีตีตี
ตีล่วง
ตีไม่โดน
ไอ้ควายผีโง่ไอ้เหี้ย
เอาอีกบอกไอ้อยู่ดิเอาดิ
อย่างโง่เลยเออนั่นแหละเออไล่ไล่บล็อกผีทำไมอ่ะหลบ
เอ้า ไม้
ไม่ออกมาทำไม
ไปหลบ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 ไปโอ้ยควายไอ้โดไอ้โง่
โอ้ยไอ้สัตว์ดับตึง แล้วมันนี่มันอยู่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 นี่
อย่าบล็อกผีอย่าบล็อกผีปล่อยผีปล่อยผีเลยไปปล่อยปล่อยปล่อยเออเออ
ปล่อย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 
ไปไป ไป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  โอ้ยโดไอ้
เฮ้ยทำไมไม่โดนวะ
ชิดอย่างโง่เลยอะก่อนโอ้ยอย่างโง่เลย โง่แบบนี้กูเคยเล่นอะไร
โดกูบอกให้ขนาดนี้
นี่
บอกให้ขนาดนี้ สวยสวยขอหน่อยขอหน่อยเหอะคนนี้ขอหน่อยเหอะ ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
พี่อยู่ไหนกันวะ
ไอ้เหี้ย
ลุกขึ้นมาก่อนลุกขึ้นมาก่อน
ไอ้สัตว์ไปลงแข่งอย่าให้เยอะเป็นผีไอ้สัตว์เขาจะล่อเสียวนะไอ้เหี้ย
ลุกขึ้นมาก่อนลุกขึ้นมาก่อน
เขาอยู่ไหนกันวะพี่ออฟ
ทุกกลางแมป
ลุกขึ้นมาก่อน
แข่งหาเลยเฮีย
ลุกขึ้นมาก่อนลุกขึ้นมาก่อนเฮ้ยไอ้กูขอรักษาเอาเฮ้ยทำไมมันไม่ลุกวะ
<laughs> สวยไม่สวย
ปล่อยเลยเฮีย
เอาเฮ้ยทำไมกูลุกไม่ได้เอาโอเค ไปดิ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 โดดไม่ได้เอาเฮ้ยทำไมมันโดดได้วะ
มันโดดได้วะ เป็น
เอามึงอย่าบล็อกหีดิ
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ
จบ บ๊ายบายเจอกัน